ได้ได้ได้ ของได้เอาไปทางอื่น
เปิดเปิดคอนเทนต์หน่อย เปิดคลิปหน่อย
โอ้ยไม่เปิดหรอกไอคะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ขอต้อนรับก่อนเร็ว
ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ channel
Story Channel คือวันนี้เรามาทำคอนเทนต์ปลาหมึกย่างโรงเรียนดีกว่าอ่ะให้คุณเหน่งชิมปลาหมึกย่าง
จะหมดละ
แล้วเด็กๆมาซื้อปลาหมึกย่างซิสเตอร์นะคะ อร่อยมากไงคุณหนึ่งชิมด้วย
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
ตอนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู อืม
อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย ยิ่งร้อน
เดี๋ยวจะไป เราจะหันมาทำคอนเทนต์มุมนี้ละ เด็กๆวันนี้กินอะไร กินอะไรกินอะไร
กินไอติมค่ะครู
กินไอติมหรือกินปลาหมึกย่างหรือเปล่า
กินค่ะนี่ค่ะ
ๆวันนี้กินปลาหมึกย่าง
อร่อยไหมปลาหมึกย่างโรงเรียนอร่อยไหมคะ
แซ่บมาก
แซ่บมากใช่ไหมคะ
ผันตัวเป็นคอนเทนต์ละ
ไม้ละเท่าไหร่ไม้ละเท่าไหร่
ยูทูบเบอร์
เท่าไหร่วะเกล
มาเลยสิ
สิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทใช่ไหมคะ แล้วกินทุกวันเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้ดูร้านค้าของโรงเรียนนะทุกคน ไม่มีอะไรนะมันต้องทำคอนเทนต์ แต่แสงเมื่อกี้สวยฝั่งนู้นสวย นี่คือร้านค้าของโรงเรียน สวัสดีค่ะพี่ปหกนี่แม่ค้านะคะ วันนี้แม่ค้ามีส้มตำขายนะคะ ทุกคน แล้วก็อะไรคะเนี่ย ลูกชิ้นปลาหมึกทอดใช่ไหมคะ
อะไร
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แล้วก็อันนี้ขายยังไงอ่ะ
สองชิ้นห้าบาท อันนี้สามชิ้นห้าบาท
สามชิ้นห้าบาท
สองชิ้นห้าบาท
สองชิ้นห้าบาทนะคะ ส่วนเกี๊ยวคือสามชิ้นห้าบาทนะคะ แล้วก็ขนมปังเอามาทำอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้ขายไม่มีไอติม
อ๋อ จริง ๆ จะมีไอติมใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้ขาย อันนี้ถาดละเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาทนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างปลาหมึกหมดแล้วเหรอคะ ไก่ย่างไม้ละสิบบาทปลาหมึกก็ไม้ละสิบบาทแต่ปลาหมึกหมดแล้วนะทุกคนอร่อยมาก แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียว เท่าไหร่ห้าบาทใช่ไหมคะข้าวเหนียวอันละห้าบาทค่ะ ก็ขายให้กับเด็กๆช่วงพักกลางวันใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่สิ ช่วงพักทุกช่วงเลยใช่ไหมคะแม่ค้าแม่ค้าไม่ค่อยไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ อันนี้เราก็จะมากินทุกวันเลยใช่ไหมเราชื่ออะไรก่อน
เกลค่ะ
ชื่อเกลเราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าน้องเรียนสายศิลป์ใช่ไหมอันนี้เจอสามคนนี้เจอสามคนนี้บ่อย แต่มุมนี้มุมนี้ไม่สวยต้องไปมุมนู้น มุมนี้มันมุมนั้นมันย้อนแสง คุณเน่งคุณเน่งกินเสร็จแล้วเหรอ
จะเหลือบอก
แล้วคุณเน่งได้อะไรมากินวันนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้เด็กๆปิดคลิปดีกว่า ปิดคลิปให้คุณหนึ่งนะ
เฮ้ย
อะไรนะ โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
เปิดแมสเปิดแมสเปิดแมสทุกคนปิด
ไม่เป็นไรค่ะครูไม่เป็นไรถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหนึ่งสตอรี่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาปิดกล้องอ่าเก่งมาก